สอง สาม ทั้งหมดสามรอบแล้ว แค่เอียงตัวไปด้านซ้าย ก็เสร็จสิ้น ว่าแต่วิธีการง่ายๆแบบนี้จะใช้ได้ผลจริงๆนะเหรอ เราไปทดลองดูกันครับ ปกติตัวคุณยืดหยุ่นแค่ไหนครับ
อืม ก็ตัวฉันนะค่อนข้างจะแข็งมากเลยอะค่ะ
คุณมิราที่ร่างกายห่างไกลคำว่ายืดหยุ่นมาก มาวัดความยืดหยุ่นของเธอกันครับ เธอพยายามดันให้ผ่านเลขศูนย์แต่ก็ทำได้แค่หนึ่งเซนติเมตรเท่านั้น
อึด โอ้ย
ไหวไหมครับ
เออไหวยังไหวอยู่ค่ะอึด โอ้ย เฮ้ยเหนื่อยจังเลยเดี๋ยวนะตะคริวตะคริวกินนะคะ
ยิ่งไปกว่านั้น
โอ้ยตายตายตาย
เราให้เธอก้มเอวแล้วแตะแต่เธอกลับเป็นตะคริวซะอย่างนั้น
โอ้ย โอ้ย ตะคริวค่ะ
ทีนี้เราจะให้เธอหมุนตัวไปทางขวาสามรอบแล้วเอียงตัวไปทางด้านซ้ายดูว่าแต่จะได้ผลแค่ไหนกัน
โอ้ย อืด
อุ้ย โอ้ โอ้
แปดจุดเจ็ด เซนติเมตร ตัวคุณมีรายืดหยุ่นขึ้นถึง เจ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตรเลยทีเดียว
โอ้ อะไรกันนะคะเนี่ย
ผลลัพธ์น่าตกใจมาก
ค่ะค่ะดิฉันตัวอ่อนลงตั้งเจ็ดเซนติเมตรเลยเหรอมหัศจรรย์มากเลยฉันเคยเรียนโยคะมาตั้งแต่ยังไม่เคยทำแบบนี้ได้เลยนะคะเนี่ย
และถ้าเป็นคนคนนี้ล่ะ
อ๋อ <laughs> เออผมทำ stretching บ่อยนะครับ โดยเฉพาะการฉีกขานะฮะ แล้วเอวผมก็ยืดหยุ่นมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ก็น่าจะทำได้
คุณลีมินอูมั่นใจกับความยืดหยุ่นของเอวตนเองมาก ว่าแต่สถิติจะดีแค่ไหนกัน ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร เป็นสถิติที่สุดยอดมากเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังสามารถก้มลงไปแตะได้อย่างสบายๆ คุณลีมินอูที่ร่างกายยืดหยุ่นมากอยู่แล้ว ว่าแต่เขาจะใช้วิธีนี้ได้ผลหรือไม่ สามสิบจุดหก เซนติเมตร แม้จะไม่มากแต่ก็เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตร
เพิ่มแค่หนึ่งเซนเองเหรอครับ โอ้ มันต้องเยอะกว่านี้สิถึงจะสนุกอะ
แล้วถ้าเป็นคนที่ร่างกายยืดหยุ่นมากอยู่แล้ว เคล็ดลับนี้จะใช้ได้ผลมากแค่ไหนกัน เราเดินทางไปหาบาเลริน่าผู้มีร่างกายยืดหยุ่นกว่าใคร แล้วเคล็ดลับนี้จะใช้ได้ผลกับพวกเธอหรือเปล่า บาเลริน่าคนนี้ทำสถิติเอาไว้ สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตร ทีนี้ก็ทำตามเคล็ดลับของเรา
เชิญเลยครับ
ยี่สิบสามจุดหนึ่ง เซนติเมตร
อ๋อ มันเพิ่มขึ้นค่ะ <chuckles>
แล้วบาเลริน่าคนอื่นจะเป็นเหมือนกันไหม คนนี้ทำสถิติเอาไว้ที่ ยี่สิบสามจุดแปด เซนติเมตร เราให้เธอทำเคล็ดลับเดียวกันนี้ แล้วสถิติจะเพิ่มขึ้นหรือไม่
เชิญครับ
ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เซนติเมตร เพิ่มขึ้น สามจุดห้า เซนติเมตรครับ ว่าแต่ทำไมสถิติถึงได้เพิ่มขึ้นได้
เอ่อเคล็ดลับการบริหารนี้เป็นการประยุกต์ใช้หลักการเคลื่อนที่ทางฟิสิกส์มาใช้กับร่างกายนะครับ กล่าวคือถ้ามีการใส่แรงภายนอกเข้าไปที่วัตถุ ซึ่งกำลังหมุนอยู่ แกนหมุนจะเปลี่ยนทิศทางในการหมุนไป เก้าสิบ องศาครับ
เมื่อใส่แรงเข้าไปที่ลูกข่างซึ่งกำลังหมุนไปทางขวา โดยใส่แรงเข้าไปทางด้านซ้าย ลูกข่างจะล้มไปทางด้านหน้า ซึ่งเท่ากับ เก้าสิบ องศา คนเองก็เช่นกันค่ะ ถ้าหมุนไปทางด้านขวา แล้วเอียงตัวไปทางด้านซ้าย จะทำให้ร่างกายสามารถก้มลงไปข้างหน้าในทิศทาง เก้าสิบ องศาได้มากขึ้นค่ะ
นี่เป็นการบำบัดด้วยหลักการทางฟิสิกส์เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเอว โดยผลการทดลองพบว่าสามารถเพิ่มได้มากถึง สามจุดเก้า เซนติเมตร
เออ
หมุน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 
หมุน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 
เรามาพบกับคนเหล่านี้กันครับดู
เออเอา
อ่ามาแล้วก็ซ้
เพียงแวบเดียวก็รู้ได้ว่า
เอียง
ายโอ้
อ่า
พวกเขา ดูจะห่างไกลกับความยืดหยุ่นมาก
โอ้โอ้มันคืออะไรยืดหยุ่นนะ
ตึง
ๆและวิธีนี้จะได้ผลหรือไม่
เออ
เรามาวัดความยืดหยุ่นของเอวพวกเขากันก่อนดีกว่า
เออ เออโอ้ย
ใจช่วยเอาใจช่วยเอา
เออ เออ
ลบ หนึ่งจุดสี่เซนติเมตร
โอ้
จะติดพุงนะครับพี่
ครับ โอ้ยตายโอ้
เป็นไงครับ
เฉียดออกด้วย
เออโอ้ยเหนื่อย
ลงอีกไม่ได้เหรอครับ
เออ เออครับไม่ได้แล้วครับพุงผมมันขวางเอาไว้เนี่ยไม่เห็นหรือไง
อืมอืมอืม
ผู้ร่วมทดลองคนนี้ยังคงต้องพยายามอีกมาก ถ้าจะให้ปลายมือแตะปลายเท้า
โอ้ติดลบเลยเนี่ยเอออ่ะ
ทีนี้ก็หมุนไปด้านขวาสามรอบแล้วก็เอียงไปทางด้านซ้าย
แล้วก็ซ้ายเอียง เออโอ้ยโอ้ยมึนโอ้ยเอียงมากมึนหัวเออว้า
อ่า เป็นห่วงสุขภาพนิดนึงนะ
โอ้จะไหวไหมโอ้
เออ
แล้วจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม
เออต้องซื้อประกันชีวิตมาเนี่ย
อย่าล้มลงมา
เออเดี๋ยวเนี่ย
สูงนะสูงมาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโอ้โห
สิบสี่จุดสาม
ไม่ไหวก็พอ
เซนติเมตรเพิ่มขึ้นต้อง สิบห้าจุดเจ็ด เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ
อุ้ยตาย โอ้ย
อ่า
เออ
ไงเพื่อนไง
ตกใจนะครับเนี่ยโอ้โอ้คือ
เหรอ อืม
ผมไม่คิดว่าเอวผมมันจะยืดหยุ่นได้มากขนาดนี้โอ้โห
งั้นเราภูมิใจที่ท่าเนี่ย
โอ้เมียผมตื่นเต้นแย่เลยเนี่ย
โอ้โห
<laughs> รู้ขนาดด้วย
ตื่นเต้นด้วย
ท่านนี้ก็ดูเหมือนจะก้มเอวได้ลำบากเช่นเดียวกัน สถิติอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตร
อ่าอ่า
จากนั้นก็บอกเคล็ดลับการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเอวสูตรเฉพาะของสปอน
อืม อืมอืม อืม
สิบแปดจุดแปด เซนติเมตร สถิติเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดจุดแปด
อืม
เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ
<chuckles>
ในกรณีของคนธรรมดา สามารถก้มตัวได้มากขึ้นกว่าปกติโดยเฉลี่ย สิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ คุณอยากแตะให้ต่ำกว่าปลายเท้าเหรอครับ ถ้างั้นก็อย่าลังเล หมุนตัวไปทางด้านขวาสามรอบแล้วเอียงตัวไปทางด้านซ้ายดูสิครับ
มา
ทำตามเคล็ดลับแล้วใช่ไหมครับ
เออค่ะ
ฮะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มเลยครับ
เรียบร้อยครับ เริ่มนะครับ
อันนี้แหละจะมีแรงจูงใจ
เออ
ระวังตกนะครับ
เอออ่ะมันจะได้โอ้ยอย่างนี้โอ้จะถึงแล้ว
เอออย่างนี้เลย
อีกนิดเดียว
โอ้ย
อืมมา
อืมอึ๊บอืมนี่ได้แล้ว
สวรรค์อยู่ไม่ไกลเออ ตาย
<laughs>
นี่แหละมันมันจะยืดในตรงนี้ละเออเนี่ย
เออ
โอ้แม่
เออ
นี่ได้แล้วค่ะ
เฮ้ย
แหม
ไม่น่าเลย
อืม อืม อืมอืมอืม
ใช้ท่าอื่นได้ไหมครับเนี่ย
<chuckles>
แม้จะเป็นวิธีง่ายๆ แต่ก็ทำให้คุณมีความสุขได้นะครับ